ทะทะโต ปุญญัง ปวัตตติ ผู้ให้ทานย่อมเพิ่มพูนบุญกุศล เอตัมมังคลมุตตมัง การให้ทานเป็นมงคลอันสูงสุด สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้อ้อมก็พาเพื่อนๆเอาข้าวมาให้น้องหมาจรจัดกินอีกเช่นเคยนะคะ แต่ในคลิปนี้จะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คืออ้อมจะมาพูดเรื่องอานิสงส์ผลบุญ จากการที่เราเอาข้าวให้น้องหมาจรจัดกิน และก็รวมไปถึงสัตว์ร่วมโลกทุกชนิดด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นอ้อมต้องขอบอกก่อนนะคะว่าอ้อมเอาข้าวให้น้องหมาจรจัดกินมาหลายปีแล้วนะคะ อาหารที่อ้อมเอาให้ก็จะเป็นไก่บดนะคะ ไก่บดละเอียด อ้อมก็ซื้อมาแล้วก็มาต้มต้มต้มแล้วก็ปรุงเครื่องให้เขาบ้างนิดหน่อยเพื่อที่จะให้มันมีความอร่อยกลมกล่อมนะคะ ไม่ใช่ว่าจะมีแค่แบบรสชาติจืดชืดอย่างนั้นน้องหมาเขาก็ทานไม่ค่อยอร่อยเหมือนกันนะคะ แล้วอ้อมก็จะหุงข้าวหม้อประมาณ สามสิบ หรือเบอร์สี่สิบนะคะ แล้วแต่บางวันค่ะ แล้วอ้อมก็ค่อยขี่รถเอาข้าวมาให้น้องๆได้กินกัน บางทีก็ไม่ได้ให้ทุกวันนะคะ เพราะว่าเรากำลังทรัพย์เราก็ไม่ได้ขนาดนั้น เพราะว่าการทำทานนะคะ ต้องดูตัวเองด้วยว่าไหวไหม ไหวแค่ไหนนะคะ อย่าฝืนกำลังของตัวเอง ให้ได้เท่าที่ให้ ทำได้เท่าที่ทำ จะได้ไม่เป็นทุกข์กับตัวเองค่ะ และอ้อมก็อยากจะแนะนำนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเจอวิกฤตการงาน การเงิน หรือว่าความรักอะไรก็ช่าง ทำบุญคนไม่ขึ้นนะคะ หรือว่าทำอะไรก็ไม่เจริญไม่งอกงามนะคะ เข้าวัดก็แล้ว ฟังธรรมก็แล้ว สวดมนต์ก็แล้ว ทำไมมันชีวิตเหมือนไม่ดีขึ้นสักทีนะคะ อ้อมก็อยากแนะนำให้ลองมาเอาข้าวให้สุนัขจรจัดให้หมาให้แมวกินดูนะคะ เพราะว่าบุญนี้เป็นบุญที่ใหญ่มาก เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มหาศาลเลยนะคะ อานิสงส์ผลบุญจากการที่เราได้เอาข้าวให้สุนัขจรจัดหรือหมาแมวรวมทั้งสัตว์ร่วมโลกได้กินกัน คือการให้ทานอันยิ่งใหญ่ค่ะการที่เราช่วยปลดทุกข์จากความหิวโหย ความหิวโซนะคะ และก็ความเจ็บป่วย คือบางตัวเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เอาข้าวมาให้เขากิน เขาก็ถึงขั้นป่วยตายได้เลยนะคะ เหมือนที่อ้อมมาเห็นเนี่ย บางตัวคือผอมแห้งมากๆ อ้อมก็ต้องรีบ เอ่อ ขุนให้เขา ต้องเอาข้าวเอาน้ำให้เขากิน ให้เขาได้มีเรี่ยวแรงขึ้นมา และก็ให้เขาได้มีชีวิตอยู่ต่อค่ะ นี่แหละค่ะ คือผลบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่จะมาช่วยพลิกวิกฤตในชีวิตของเรานะคะ ให้ดีขึ้น ที่จะมาแก้ไขสถานการณ์ชีวิตของเราให้ดีขึ้น จากชีวิตที่ตกต่ำ จากที่ไม่มีกินนะคะ อย่างเมื่อก่อนเนี่ย อ้อมก็ไม่ค่อยมีนะคะ บ้านอ้อมก็ไม่มี รถอ้อมก็ไม่มี ทองหยองอ้อมก็ไม่เคยมีนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย เงินเก็บเงินก้อนอ้อมก็ไม่เคยมีเลยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ พอเมื่อประมาณสิบกว่าปีให้หลังเนี่ยนะคะ อ้อมได้มีโอกาสไปกราบหลวงพ่อ ชื่อดังแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ อ้อมเป็นคนสุรินทร์ค่ะ ท่านบอกอ้อมว่าคือท่านแนะนำนั่นแหละค่ะว่า ให้ไปเอาข้าวให้หมากิน ท่านพูดอย่างนี้นะ ถ้าพูดภาษาบ้านอ้อมนะ ไปเอาข้าวให้หมากินเด้อ คันอยากให้ชีวิตดีขึ้นน่ะ ไปเอาข้าวให้หมากิน พอเอาให้มันกินแล้วแล้วก็ขอพรเอา อยากได้พรหยังก็ขอเอาโลด ยกย่อหม้อข้าวขึ้นหัว แล้วก็อุทิศบุญให้ไผก็อุทิศไป แล้วก็จั่งค่อยขอพร ได้บุญหลายคือหยังนี่เฮ็ดเอาโลด ท่านว่าอย่างนี้ค่ะ ถ้าแปลเป็นไทยนะคะ ก็ให้ไปเอาข้าวให้หมา เอาให้เสร็จแล้วอยากจะขอพรอะไรก็ขอ ให้เสร็จแล้วให้ยกหม้อข้าวขึ้นเหนือหัว แล้วก็อุทิศบุญให้ใครก็อุทิศไป แล้วก็พูดขอพรเอา อยากขอพรอะไรก็ขอเอาเลย ได้บุญเยอะมากเลยนะ นี่แหละค่ะ ตั้งแต่นั้นมาค่ะ อ้อมก็หมั่นเอาข้าวไปให้หมาจรจัดได้กินตลอดเลยค่ะ แต่มันก็เหมือนเป็นดวงด้วยนะคะอ้อมไปที่ไหนอ้อมก็เจอแต่หมาจรจัด เจอแต่หมาหิว เจอแต่หมามาขอข้าวกินตลอด อ้อมก็ได้ได้ให้ทานแบบนี้ตลอดทุกครั้งเลยค่ะ ไม่ว่าจะไปต่างจังหวัดก็ช่างนะคะ แล้วหลังจากนั้นมาชีวิตของอ้อมก็คือดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ดีแบบดีแบบเห็นชัดมากๆ ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะความรักนะคะ ทั้งความรัก ทั้งการงาน ทั้งการเงิน แล้วก็มีบ้าน มีรถ ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วก็ที่น่าทึ่งกว่านั้นนะคะ คือเวลาที่อ้อมเอาข้าวไปให้หมาค่ะ อ้อมก็ขอนะคะ อ้อมก็ขอว่าขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆ ก็ถูกจริงๆ อ้อมถูกทั้งรางวัลที่สี่นะคะ สิบห้าใบ รางวัลที่ห้า ห้าใบก็ถูกมาแล้วนะคะ สามตัวตรงนี่ก็คือบ่อยมากค่ะ แล้วก็ขอบ้านนะคะ เพราะเมื่อก่อนเช่าบ้านอยู่นะ ก็ขอว่าให้มีบ้านเป็นของตัวเองก็ได้จริงๆนะคะ จนตอนนี้ก็มีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว จนมาทุกวันนี้อ้อมก็ยังเอาข้าวเอาน้ำมาให้น้องหมาจรจัดได้กินอยู่เหมือนเดิมนะคะ คือไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนอ้อมก็ยังให้เหมือนเดิมค่ะ ให้แทบทุกวันนะคะ แต่ก็มีเพื่อนๆบางคนนะคะ อาจจะมีข้อสงสัยนะคะ หรือว่าอาจจะคิดว่าการทำบุญทำทานแบบนี้ทำด้วยใจดีกว่าไหม ทำโดยไม่ต้องหวังผลตอบแทนดีกว่าไหม อ้อมบอกเลยนะคะว่าพระเขาบอกนะคะว่าการทำบุญก็คือหวังบุญทำอะไรก็ต้องหวังสิ่งนั้น ทำงานก็หวังเงิน ทำบุญทำทานก็หวังได้บุญหวังได้ทานนั่นแหละค่ะ หวังบุญกุศลที่ตอบแทนกลับมา เราไปเข้าวัดเข้าวาถวายสังฆทานธรรมดาพระท่านก็ยังให้พร หรือแม้กระทั่งบางคนที่ขี่รถผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปก็ยกมือไหว้ขอพร เพราะฉะนั้นการเอาข้าวมาให้น้องหมาจรก็สามารถขอพรได้เช่นกันค่ะและวิธีการพูดขอพรจากการที่เราเอาข้าวให้น้องหมาจรจัดได้ทานให้ทำแบบนี้นะคะ เมื่อเราเอาข้าวให้น้องหมาทานหมดหม้อแล้วค่ะ อ้อมก็จะยกหม้อข้าวขึ้นเหนือหัว แล้วก็พูดอุทิศบุญกุศลนะคะ ให้กับเทวดาที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองประจำตัวเรา และรวมทั้งเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา รุกขเทวดาเทพารักษ์ที่สิงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้ หรือใครจะพูดอุทิศให้แค่เจ้ากรรมนายเวรก็ได้นะคะ ช่วงที่มีปัญหากับใครมาอย่างนี้นะคะ ก็สามารถอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรคนเดียวไปเลยค่ะ และเมื่อพูดอุทิศบุญกุศลเสร็จแล้วนะคะ อ้อมก็ค่อยขอพรดังนี้ค่ะ สาธุ ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอขอพรจากการที่ข้าพเจ้าได้เอาข้าวให้สุนัขจรจัดได้กินกัน ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าพบเจอแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ขอให้ข้าพเจ้ามีกินมีเก็บมีใช้มิขาดสาย ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าอย่าได้พบเจอกับความอดอยาก ความยากจน ความหิวโซ ความไม่มีกิน ความไม่มีเก็บ อย่าได้เข้ามาย่ำกรายในชีวิตของข้าพเจ้าเลย ขอให้ข้าพเจ้าพบเจอแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย ร่ำรวย มีโชค มีลาภ ถูกหวยรวยเบอร์ ข้าพเจ้าจะได้นำเงินส่วนนี้ไปซื้อข้าว ซื้ออาหารมาให้น้องหมาจรจัดได้กินกันอีกต่อไป สาธุ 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 อ้อมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ และอ้อมก็ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ จงได้รับอานิสงส์ผลบุญจากการที่อ้อมทำทานนี้ไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ